ครับมื้อนี้ศรีสวัสดิ์ฟาร์ม มีโอกาสมา
โอ้ย
บูมสาขาอำเภอบ้านม่วงนะครับ
เสียงเอ๋ยเสียงสิงไทยคอยจังไก่เป่าไว้ไว้
หนึ่งสาขาหนึ่งศูนย์หนึ่งอำเภอของเขตอำเภอ
ท่านไก่อยู่ โนละนะ
ของเขตจังหวัดสกลนคร มื้อนี้เฮาก็มาบูม มาทำโฆษณา
เมื่อบัดนี้เป่ามาคือเอาหมู
อยู่
เอา ไปสู่อ่อนซอ
ศรีสวัสดิ์สาขาอำเภอบ้านม่วง นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้กำลังสิออกแห่รถมื้อนี้เกณฑ์มาเฉพาะสาขาอำเภอบ้านม่วงครับ
มันผม อย่าสังอายเด้อยายเด้อ
นี่คือรถสีออกหาพี่น้อง
โอ้ยน้อ
ในเขตอำเภอบ้านม่วงสำหรับมื้อนี้
โอ้ยน้อ
เป็นทีมงานของศรีสวัสดิ์ฟาร์มสาขาอำเภอบ้านม่วงนะครับประกาศลดราคา ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับ ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทซี่โครงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ เดี๋ยวจังน้อยนึงก็สิออกประกาศบอกพี่น้องทุกตำบลทุกอำเภอ นะครับวันนี้โซเฟอร์ครับนี่มาจากสุวรรณภูมิ ครับ จากศรีสวัสดิ์ฟาร์ม นะครับ ศรีสวัสดิ์ฟาร์มประกาศลดราคาต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ นะครับราคาหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองอ่าเริ่มมื้อนี้แหละครับมื้อนี้วันพระ นะครับศรีสวัสดิ์ฟาร์มสาขาอำเภอบ้านม่วงนะครับ
เอ๋ยเจ้าซื้อหมูกิโลไปใจมันเด็ดหน่อย มาประจำตู้นำคอยขาย
โอ้ขบวนการยาวเหยียดเนาะ
ก็พูดดีขาดเนื้อแพงเนื้อตะแดงน้ำแซ่บกว่าตำแก้วดำ โอ้
มื้อนี้ศรีสวัสดิ์ฟาร์มประกาศลดราคา
โอ้
ที่ศูนย์จำหน่ายสาขาอำเภอบ้านม่วงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมูเนื้อแดงนะครับ อ่ะพี่น้องอย่าลืม
มาบัดนี้แซ่บกว่าตำแก้วจำลาบอำยำแข็งเด้อเด้อ กินแล้วแข็งดีที่คนก็ยังได้เองอาดาวไม่เต็มที่โบพันดีบ่มีโลกโลกพี่น้องซ้ำป่าผมหาปีนในใส่แน่ เดี๋ยวพี่น้องแกงแม่งแห้งลอยไหลตายแล้ว